สรุปเปิดแอร์ 9,000 BTU นะครับ กลางวันนะครับ อย่างน้อยต้องมีแผง 3 แผง เปิดเฉพาะแอร์อย่างเดียวยังไม่ได้ชาร์จแบตเตอรี่เลยนะครับ ถ้าเราจะชาร์จแบตเตอรี่ด้วยก็ต้องคำนวณแผงให้มันพอกับแบตเตอรี่แล้วก็ พอกับแอร์ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาพบกับผมในช่องบ๊อบโซล่าเซลล์บุรีรัมย์อีกแล้วนะครับ คลิปนี้เราก็จะมารีวิวตู้ Inverter นะครับ มีอยู่ 3 แบบ 3 ขนาดนะครับ ก็จะเป็น 10,000 วัตต์นะครับ 48 โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็น Off grid hybrid นะครับ การทำงานนะครับ สามารถต่อแผงต่อไฟฟ้านะครับ แล้วก็ต่อแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวขนาดกลางลงมานะครับ ก็จะเป็นขนาด 5,000 ถึง 6,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Off grid hybrid เช่นกันนะครับ สามารถรับการไฟฟ้าได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น off grid แบบ pure ๆนะครับสำหรับบ้านที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะครับ ก็จะพามาดูหน้าตาใกล้ๆนะครับ ตัวนี้เป็น Off grid นะครับ hybrid Inverter ขนาด 10,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้ไม่มี MPPT นะครับ เป็น Inverter ไทยประกอบนะครับ ตัวนี้ 10 กิโลวัตต์เป็นเวอร์ชั่นใหม่ สามารถตั้งค่าต่ำตัดสูงตัดแล้วก็บายพาสได้นะครับ เราอยากให้มัน ตัดเท่าไหร่นะครับ ทำงานเท่าไหร่นะครับ แล้วก็บายพาสเข้าการไฟฟ้าเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็น Hybrid Off Grid Inverter ก็คือรองรับการไฟฟ้านะครับ รองรับการไฟฟ้ามี PV in นะครับ การทำงานก็จะมีจอ ตัวนี้เป็นจอ Inverter นะครับ ตัวนี้เป็นมิเตอร์ output นะครับ ซึ่ง เป็นทั้งชิโน เป็นทั้งมิเตอร์นะครับ ในตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้อัปเกรดใหม่นะครับ อัปเกรดใหม่ก็คือใส่แกน ไซส์ใหญ่เลยนะครับ แกนขนาด ไซส์ใหญ่ เพราะว่าทำไมถึงใส่ใหญ่นะครับ ถ้าเราใส่ตัวเล็กนะครับ ค่อนข้างร้อนนะครับ ถ้าโหลด 7-8 พันวัตต์ต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้ 10 กิโล Inverter ทุกตัวนะครับ รองรับการโหลดต่อเนื่องจริงๆประมาณ 70% นะครับ ของตัวเครื่องนะครับ ไซส์ใหญ่ก็จะเป็น MOSFET ตัวใหญ่นะครับ 32 ตัวนะครับ พัดลม 12 เซนนะครับ บางคลิปพูดผิดนะครับ บางคนก็จ้องจับผิด อ่านผิดจับผิดแล้วก็ด่าเรานะครับ สายไฟในวงจร อัปเกรดใหม่นะครับ เป็นสายซิลิโคน ทนอุณหภูมิ 200 องศา สายแบตเตอรี่ใช้เบอร์ 4ใช้เบอร์ 4 นะครับ สายแบตเตอรี่ใช้เบอร์ 4 ขั้วต่อแบตเตอรี่ รองรับกระแส 200 แอมป์ เบเกอร์ รองรับกระแส 300 แอมป์เพราะว่าใช้วิธีต่อขนานนะครับ ช่องละ 150 แอมป์2ตัว 300 แอมป์ สายส่วนสาย AC in AC out นะครับ ก็จะใช้เบอร์ 8 AWG นะครับรองรับ200 วัตต์เอ้ย200 องศานะครับรองรับอุณหภูมิ 200 องศา พัดลม 12 เซนนะครับบางคลิปผมพูดผิดว่า 120 เซน 120 มิลนะครับจริงๆ 12 เซน 120 มิล แล้วแต่จะอ่านนะครับหลายคนก็ชอบดราม่านะครับ หม้อแปลงทองแดงแท้นะครับ ตัวนี้เป็นวงจรใหม่นะครับ อัปเกรดใหม่สามารถตั้งค่าเซตค่าได้นะครับ มาดูตัวถัดไปนะครับ ตัวถัดไปก็จะเป็น 5,000 วัตต์ เอ้ยตัวนี้จะเป็น 6,000 วัตต์ Off Grid Hybrid Inverter อีกแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่มีแผงนะครับก็คือ PV เราไม่ใส่เราก็ใส่ตัวปิดไว้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเบเกอร์แบตเตอรี่นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น Output เป็น Chino Timer นะครับ ตัวนี้ยังเป็นเวอร์ชันเดิมนะครับ เวอร์ชันเดิม เหมาะสำหรับแบตเตอรี่ลิเธียม ทั้ง NMC ทั้งฟอสเฟตนะครับ หม้อแปลงในลูกจะเป็นสีชมพูถ้าสีชมพูจะเป็นหม้อแปลงที่ผมพันนะครับสีชมพูหรือสีเขียวนะครับแล้วแต่นะครับโช้คก็จะเป็น3แกนนะครับ ขาดไม่ได้ก็จะเป็นสายไฟซิลิโคนอีกแล้วนะครับตัวนี้ใช้เบอร์ 6 AWG นะครับทนความร้อน 200 องศาส่วน สาย output นะครับใช้เบอร์ 12 AWG ก็คืออัปเดตใหม่ทั้งระบบเลยนะครับก็คือใช้เป็นสายซิลิโคนหมดเลยนะครับแพงหน่อยแต่ทน ความร้อนได้ดีนะครับ ตัวที่3นะครับเป็น Off Grid Inverter ตัวนี้ไม่ใช่ไฮบริดนะครับไม่มี AC Input นะครับใครต้องการไฮบริดก็ต้องสั่งเป็นตัวนี้นะครับมี AC Input ไว้สำหรับสลับนะครับ เมื่อแบตเตอรี่เราหมดนะครับ Off Grid Inverter นะครับ 5,000 วัตต์ 6,000 วัตต์หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมี MPPT ในตัวนะครับ เบเกอร์แบตเตอรี่เบเกอร์ PV แล้วก็ Output ตัวนี้จะเป็นมิเตอร์นะครับ วัดกระแส Output นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น MPPT ขนาด 60 แอมป์นะครับ แบตเตอรี่ของเราเป็นแบตเตอรี่
50 แอมป์
48 โวลต์นะครับ นานๆจะได้พูดทีนะครับ ก็คือเราใช้วิธีขนานนะครับ 50 50 เพราะว่าเผื่อบางคนงบน้อยนะครับ อยากใช้งานน้อยๆก่อนเพิ่ม 50 นะครับอีกมีงบอีกก็ไปเพิ่มอีก 50 เพิ่มอีก 50 ไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ในการทดสอบก็จะเป็นแผง 550 วัตต์
550 วัตต์
แผงแตกนะครับ <laughs> เป็นแผงแตกนะครับ เป็นแผงแตกเนี่ยซื้อมาเป็นแผงแตก แล้วก็มาแตกโดนรถเหยียบอีกนะครับ เข้ามาในบ้านไม่รู้ก็เลยเหยียบ ก็ยังใช้ได้นะครับ ตอนนี้แดดเริ่มอ่อนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะวัดกระแสให้ดูนะครับ เราจะมาวัดกระแสแผง เอาลืมบอกนะครับ เดี๋ยวนี้เราทดสอบกับแอร์ Haier นะครับ 9,200 BTU เป็น Fixed Speed ไม่ใช่ Air Inverter นะครับ เป็น Air Fixed Speed ตัวนี้เป็น LG เป็น Inverter นะครับ ตอนนี้ทดสอบแค่ตัวเดียวเป็น Haier Fixed Speed นะครับ ตอนนี้แดดเริ่มหุบนะครับ กระแสแผงอยู่ที่ 2.6 แอมป์นะครับ แผงแตกแดดหุบนะครับ โหลดกำลังวัตต์ของเรามาดูใกล้ๆนะครับ มาดูกำลังวัตต์ใกล้ๆนะครับ กำลังวัตต์จริงๆอยู่ที่ 711 วัตต์นะครับ Air Fixed Speed อยู่ที่ 711 วัตต์นะครับ เรามาดู ตอนนี้เขาดึงแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับ วัดดู ดึงแบตเตอรี่ 10 แอมป์นะครับ ก็ประมาณ 500 กว่าวัตต์นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นแผงจ่ายนะครับ Air Fixed Speed ทดสอบกับแอร์นะสำหรับใครที่จะเอาไปเปิดแอร์กลางวันนะครับ กลางคืนก็แบตเตอรี่ไม่เยอะนะครับ ก็แนะนำให้เอาแบตเตอรี่แค่ชุดเดียวก็พอนะครับ แผงก็สัก 6 แผงนะครับ เดี๋ยวจะลองเพิ่มแผงให้ดูนะครับ เราจะทดสอบเพิ่มเป็น 3 แผงนะครับ
วันนี้เราจะมาทดสอบกับแอร์ Haier 9,000 BTU
เป็นแอร์ธรรมดานะครับ แบบ fixed speed นะครับ เราจะมาดูว่าแอร์ตอนนี้กินไฟเท่าไหร่นะครับ มาดูหน้าจอกัน มาดูที่ output นะครับ output อยู่ที่ 720 วัตต์นะครับ มาดู DC นะครับ ขาเข้านะครับ อยู่ที่ แต่ DC ขาเข้าน่าจะไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวจะวัด ทีนี้เดี๋ยวจะวัดนะครับ ว่าแอร์ดึงแบตเตอรี่หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ดู ตอนนี้ดึงแบตเตอรี่อยู่ 0.9 แอมป์นะครับ เดี๋ยวจะมาวัด ก่อนเข้าก็คือวัดแผงนะครับแผง 540 วัตต์นะครับเป็นแผงแตกนะครับ เป็นแผงแตกซื้อมาราคาถูกเอามาทดสอบนะครับ เรามาวัดก็คืออยู่ 7 แอมป์กว่าๆนะครับ อินพุตขาเข้าของแผงจ่ายประมาณ7กับ8แอมป์นะครับ ทีนี้ เรามาดูกระแสที่จ่ายออกนะครับอยู่ที่ 15.7 แอมป์นะครับ แอร์ของเราก็จะดึงอยู่ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับ ที่เราจะวัดก็คือ จุดนี้นะครับ แอร์ดึงประมาณ 15 แอมป์เช่นกันนะครับ เนี่ย เพราะว่าแอร์จะดึงจากแผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับเนี่ยเส้นนี้เป็นอะไรนะครับเส้นนี้เป็น MPPT นะครับเส้นนี้มาจาก MPPT นะครับ เส้นนี้ลงแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ MPPT จ่ายได้ 16 แอมป์กว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็คือลงแบตเตอรี่อยู่ประมาณ 0.7 แอมป์นะครับ ดึงแบตเตอรี่จ่ายแบตเตอรี่ดึงแบตเตอรี่จ่ายแบตเตอรี่นะครับ ก็สรุปว่า Inverter ทุกตัวทุกรุ่นนะครับดึงไฟจากแผงก่อนที่เหลือค่อยดึงแบตเตอรี่นะครับหรือว่า ดึงไฟจากแผงก่อนที่เหลือชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ อย่าสงสัยนะครับอย่าสับสนนะครับ Inverter ทุกตัวเลยนะครับ charger ทุกตัวทุกรุ่นเลยนะครับ ทำไมถึงดึงจากแผงก่อนนะครับเพราะว่าแผงมาหา charger เราเซตไว้เท่าไหร่นะครับเซตไว้ อย่างเช่นระบบ 48 เซตไว้50 57 58 โวลต์นะครับ แต่แบตเตอรี่เรามีแค่ 53 โวลต์นะครับไฟแผงมันสูงกว่าไฟ MPPT สูงกว่านะครับมันเลยดึงไปหาโหลดก่อนนะครับสรุปเปิดแอร์ 9,000 BTU นะครับ กลางวันนะครับอย่างน้อยต้องมีแผง 3 แผง เปิดเฉพาะแอร์อย่างเดียวยังไม่ได้ชาร์จแบตเตอรี่เลยนะครับ ถ้าเราจะชาร์จแบตเตอรี่ด้วยก็ต้องคำนวณแผงให้มันพอกับแบตเตอรี่แล้วก็ พอกับแอร์ ใครที่สงสัยนะครับ หรือสนใจชุดนี้นะครับก็สอบถามมาได้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ